สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้กันนะคะ หยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้ขึ้นมาค่ะ ติ๊ง นะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 39 สระเอนะคะ 39 บทที่ 8 สระเอ โอเคนะ
บทที่ 8 สระเอ ตาเข กะตาขำ หนูอ่านตามคุณครูนะคะ ตาเข กะตาขำ ตาเข กะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำ ชอบร้องเฮ ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ ตาเขกำลังรำอยู่เลย <laughs> นะคะ ตออาตาขอเอเข ตาเข จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ดออำดำ เจ้าดำ ตออาตา ขออำขำ ตาขำ มออามา นออะนะ มานะ นะคะ เปิดหน้าต่อไป กอเอเก ขาเก ลาขาเกมาทะเล รอเอเร เกเร ชาลีเกเร ฮอเอเฮ เฮฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี ซอเอเซ เซมา ลาเซมาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล ทอเอเท เทยา ชาลีเทยาทาขา
ทีนี้หลังจากที่เราอ่านบทที่ 8 สระเอกันเสร็จแล้วนะคะ ในหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะ หน้าที่ 39 และ 40 นะคะ เราก็จะมาทำงานกันต่อ วันนี้นะคะเราจะมาแจกลูกคำนะคะ โดยใช้คำสระเอนั่นเอง แต่ก่อนที่จะแจกลูกคำนักเรียนจะต้องอ่านสะกดคำให้คล่องก่อน มาดูกันที่คำแรกเราจะแจกลูกคำคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากคำว่าทะเลนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เด็กๆสะกดคำว่าทะเลค่ะ เก่งมากนะคะ คำที่สองคำว่าอะไรคะ ไหนอ่านเสียงดังๆให้ครูใยไหมฟังซิ เก่งมากนะคะ คำที่สองเวลา เราก็สะกดคำว่าเวลากัน วอเอเว ลออาลา เวลา ต่อไปคำที่สามค่ะ อ่านว่ายังไงคะ เก่งที่สุดนะคะ นักเรียนห้องครูใยไหมนี่เก่งที่สุดเลย อ่านเสียงดังฟังชัดนะคะ เทยา ทอเอเท ยออายา เท ยา คำที่สี่ คำสุดท้ายของการแจกลูกแล้วอ่านให้เสียงดังๆเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า เก่งมากค่ะ เกเร สะกดคำว่าเกเรค่ะ กอเอเก รอเอเร เกเร เวลาเราเขียนแจกลูกคำนะคะ หนูอย่าลืมนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องบอกกับตัวเองเสมอเลยคือ เวลาหนูเขียนแจกลูกคำมาลูก หนูจะต้องเขียนตามที่หนูสะกด หนูสะกดยังไงให้หนูเขียนอย่างนั้น ยกตัวอย่างคำที่หนึ่งนะคะ ทะเล ทอ อะ ทะ ทออะทะ สระอะอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้นะคะ สระอะจะต้องมีขีดให้เขาด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่เจอสระจะต้องขีดเสมอ ทออะทะ ลอ เอ สระเอ ขีดด้านหลัง เพราะเวลาเราเขียนเลเห็นไหม ลอลิงมันอยู่ด้านหลังสระเอ เห็นไหมคะ เนี่ย ลอลิงตรงเนี้ย มันอยู่ด้านหลังสระเอ ขีดตรงเนี้ยคือขีดแทนพยัญชนะนั่นเองนะคะ เราเขียนพยัญชนะตรงไหนเราก็ขีดตรงนั้น ลอเอ เล ทะเล
เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเพราะเรายังไม่ทำอะไรคะ ทบทวน เราจะต้องทบทวนก่อนขีดเส้นแดงทุกครั้ง ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะเล เสร็จหรือยัง ถูกต้องหรือยัง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นขีดเส้นแดงได้ จึ๊บ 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 เรียบร้อย ข้ออื่นๆนะคะ ลูกก็ทำแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ แต่งประโยคเราก็จะนำคำสระเอนะคะ มาแต่งประโยค อย่าลืมว่าการแต่งประโยคจะต้องมีประธานกริยาและก็กรรม เราจะต้องรู้ว่าใครทำอะไรนะคะ ที่ไหนหรือว่าใครทำอะไรกับใครนะคะ ประธาน ประธานคืออะไร ประธานคือใครก็ได้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูยายไหม หรือจะเป็นชื่อหนูนะคะ ทำอะไรเราจะต้องบอกได้ว่าเขาทำอะไรกินข้าวดื่มน้ำไปเที่ยว นอนหัวเราะ วิ่ง กริยานะคะ ส่วนกรรมไปไหนล่ะ พ่อกินข้าว พ่อเป็นประธาน กินเป็นกริยา ข้าวเป็นกรรม แม่ไปทะเล แม่เป็นประธาน ไปเป็นกริยา ทะเลเป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ในประโยคนั้นว่าใครทำอะไรนะคะ หรือว่าใครทำอะไรกับใคร ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลูกทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ อย่าลืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูอย่าลืมเหลาดินสอให้แหลมๆ เขียนให้สวยๆ ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถึงตอนนี้ครูใยไหมจะไม่ได้เดินดูลูกๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลูกๆจะต้องถ่ายรูปส่งครูใยไหมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เด็กๆทำให้สวยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลายมือบางคนเนี่ยเริ่มหยาบขึ้น อย่าลืมนะคะ ม้วนหัวให้กลมๆ ครูใยไหมบอกหนูว่าให้หนูม้วนหัวให้กลมๆ แล้วก็เขียนให้ถูกวิธีนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ